พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเด้อมื้อนี้เฮาก็สิมากินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าเฮามาแต่ตลาดเนาะ <laughs> ก็สิมาเบิ่งอัน น้องไอคิวเพิ่นหลับแล้วป้าลุงเอ้ยยุงกัดเป็นหวั่นเป็นหวั่นเนี่ย นอนหลับแล้วไอคิวกันนะเฮาก็สิมากินข้าวก่อนบัดนี้ นอนแต่เช้าเลย พอเพิ่นตื่นแต่เช้าพุ่นเนาะ เฮาน่ะพยายามให้เพิ่นนอนตะแคงยามกลางคืนน่ะ บิดนั่นหัวบิดปิ่นอยู่ หัวหมุนผุบผับผุบผับอยู่หัวเพิ่นน่ะกะ เฮาเอาตะแคงไว้ก็หัวหมุนอีกเลย กลางคืนน่ะพี่น้องเอ้ย กลางเว็นน่ะเพิ่นสินอนในนี้เพิ่นสินอนได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือว่า2 ชั่วโมง บางทีก็บ่ฮอดซ้ำ เฮาก็สิมากินข้าวก่อนบัดนี้พอดีน้องไอคิวหลับเนาะ เมนูเฮาก็เนาะอัน แกงเห็ดแล้วก็ ผัดหมูกับปิ้งลูกชิ้น ปลาก็เหลือแต่เมื่อคืนนี่น้องคำกินเมื่อคืน ปลา เฮาก็สิมากินข้าวก่อนบัดนี้ แกงเขียดก็เหลือแต่เมื่อคืนนี่แหละเฮาก็สิมากินกัน
สบายดีพี่น้อง
เฮาก็สิมากินข้าวกันบัดนี้กินข้าวเช้าพี่น้อง
ผัดหมู
หนังอะไรวะมันคือหนังยาก
เราซุปเตี๋ยว
เอาไปเอา
มาต่อยขาลงกล้วย
น้องน้ำพ้นเพิ่นคือบ่ลงมากิน กินข้าวสองคนพี่น้องเอ้ย กินข้าวสองคนคือเก่า ไปตลาดซวยมาสั่งเขาเจ้าก็เก็บนำ ไว้น้องไอคิว ผู้ซีนแต่หึงอยู่เลยเคยมาปิ้ง เจ้าสิไปใส่เหมือน
เรื่อง
อืม
ต้องซักผ้าแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องเอาลูกเขาอยากซักผ้า แต่ละมือก็หลายเวียกพี่น้องเอ้ย เรื่องคอยเฮ็ดไปเรื่อยเนี่ย
อืม
เราก็บ่ค่อยมีเวลา เริ่มเอาลูกเขาก็ซักผ้า เปลี่ยนกัน ไปช่วยกัน
แป๊บเดียวก็ค่ำแล้วคือจังหวะเนาะ แป๊บเดียวกับเพลแป๊บเดียวก็ค่ำ ใครก็ใครทอดกล้วยเมื่อวาน มันน่ะคู่บ่
อืมคุณครู
อืม
เขาจะเขาจะทอดกล้วยมาเจ้า
มา
มืดก่อนเข้ามามืดเจ้า
ขายดีนะ อืม
เจ็บเลย
เนาะ
มาบ่คือครัว
จักสิเว้าอิหยังพี่น้องเอ้ยพากันกินข้าวแล้วก็ เราบ่ได้ไปทางใดเนาะเราบ่มีแนวสิเว้า ชีวิตจริงแหละพี่น้องกินข้าวแบบนี้สองคน จักสิเว้าอิหยัง
มาบ่คือครัว
บ่มันถ้วยเปล่าซื่อ ไป
ปิ้ง
อืม ผู้ช่วยก็ยังบ่เห็นมาเนาะ เมืองชนมันยานั่นบ่เนาะ บ่ได้ไปเมืองชนเนาะ
เมื่อคืนเขาแต่อันเขาเปิดอันตู้เมื่อคืน
ได้หลายอยู่
ฉะนั้น
อืม
ร้าน ไปเวบังคับเมื่อคืน
อืม
คือมัน เขาต่อในขาเงินอาวง
อืม
เจ้าของหมู
เว้าได้กะ
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวตกหมูออกมาหา
โอ้ เข้าวงบ่ตอน
11 โมง
อืม อืม
เขาก็มาถอดชุ่มกันนะ
แมงซ่อนดังพี่น้องในปีนี้ไปหาแมงซ่อนสนั่น
เออไปหาเงินตอน ไม่ซ้อนนั้นแสบ
ปกติ แม่น ปกติน่ะบ่มี คนน่ะกิน
แคลเซียมลาย
ปีนี้เพราะว่าหาแมงซ่อนถือตู้อยู่แถวทุ่งนา ต่อเอา
เขาไปต่อหมื่นใน2 โลเขา
บ่
อืม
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 เดี๋ยวเบิ่ง
แรกกว่าสิไปทางเมือง
สิคุยเบิ่ง
ทางเมืองมือแรก แรงกับแม่ซอน
อืม แซ่บเลยค่ะว่าเนาะ
มาถอดกินกับมัน ตำหู้
แม่น จะไปเอามื้อหลังจากมุ่งสมา เนาะ
11 โมง
อืม มันหมอกแห้งแห้งหมดเช้านี่ สำเพิ่นตกเนาะ
จะไม่นุ่ง
แม่น แดดสิแห้งขนาดหมอกแห้ง
วันแห่งฝนตก
ฝนตกมา บ้านป่าก็ตกขึ้นมา
ตอนเที่ยง ก็กับตกตอนเที่ยงเมื่อวาน ตอนนั้นไปปรุงศพลมแห้งเห็น
เนาะ
ไปโทรมาจับ จะเมียนเครื่อง
เป็นเครื่องยังอุบไอคิวหรอก
อยู่ซ่อมแม่ลูก
ไอคิวกับบ่ยอมนอน
ก็อยู่ซ่อมแม่ลูกเมื่อวาน มาปรึกษาไป ปรุงศพ
ตัดยาเตี้ยไปมันยังบ่ได้มาหาแต่หาหมอเลย อุ้มกันเลาะแถวนี้ละ
อืม
แล้วก็อุ้มมาเบิ่งไก่ แล้วก็อุ้มมันเบิ่งงัว ยังบ่จักเบิ่งดอกอุ้มเลาะไปซื่อๆพี่น้องเอ้ย หายงอแงบ่เฮิงดอกนายก็รับ เขาว่าหาเกียร์ไส้ เพิ่นหน้าน้องวัดนะดิ
อืม
ส่วนหยาเถาไปหา
เอาคิวไปนำ
แม่ เอาไอคิวอยู่อันอยู่เที่ยงขา
อืม เรียนเนาะเอาคิวไปนำ หายเที่ยง
ก็สิมองอ้ายๆใช่ปะ
เนาะ นกอี
ฉันเนาะ
นกอีบางไป
อืม พอตอนจะเหมือนเนาะ อยู่ถ่ายอยู่เที่ยงก็ได้เที่ยงมัน พี่น้องคลิปนี้ก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายเด้อ สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ปุ้ยมาซ่อมกินข้าวนะ ดูแซ่เรายังบ่ได้เกลือ